อ่ะเป็นไงบ้างครับขับแกร็บงานแรก
โอเค ต้องสู้
แย่แล้วคุณพ่อตกงาน
ใช่ครับวันนี้ผมจะมาสอนคุณพ่อในวัย หกสิบ ปีขับแกร็บจริงๆผมก็อยากให้เขาพักนะ แต่ชีวิตเราสองคนไม่สู้ก็ลำบากคลิปนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิต
คลิป
มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าคุณพ่อตกงานในวัย หกสิบ ปี
ใช่ครับวันนี้ผมจะมาทำให้คุณพ่อใจฟูอีกครั้ง
คือคุณพ่อผมอ่ะต้องเรียนก่อนว่าเขาจะเป็นคนอ่าเอาตรงก็คือถ้าแบบพูดศัพท์ภาษาบ้านๆก็คือเป็นคนหัวโบราณนิดนึงจะไม่ค่อยเข้าถึงสมาร์ทโฟนอ่าพวก Facebook อะไรพวกนี้เขาก็จะเล่นอะไรไม่เป็นหรอกครับแต่คือ ผมเนี่ยรู้สึกว่าสังเกตว่าคุณพ่อเนี่ย คือบ้านผมเนี่ยผมจะอยู่กับคุณพ่อแค่สองคน คุณแม่กับพี่ชายพี่สาวเขาจะไปอยู่แตกไปอีกบ้านหนึ่งแล้วอ่า แล้วคราวเนี้ยพ่อผมเนี่ยเขาก็จะอยู่บ้านแล้วผมต้องออกไปทำงาน ผมก็รู้สึกว่าเขาอะชีวิตเหมือนไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาอะอย่างที่ผมเรียนไปว่าเขาถูกปลูกฝังมาว่าเขาต้องเขาทำงานแต่เด็ก แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีตลอดชีวิตเขาเนี่ย พอวันหนึ่งเขามาตกงานเขารู้สึกเฟล ทั้งๆที่ว่าเขายังแข็งแรงเขายังสามารถสู้ได้ แต่ถามว่าวันเนี้ย เขามีเงินเก็บไหมเขามีแต่คือคนที่ถูกปลูกฝังมาแต่เด็กมันจะไม่เหมือนคนอื่น หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่ให้พ่อพัก คือนิสัยส่วนตัวของพ่อผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น บางคนเขาอาจจะรออ่าลูกๆเลี้ยงก็ได้ อยู่บ้านสบายๆก็ได้แต่อย่างอย่างคุณพ่อผมเขาอาจจะไม่ใช่แบบแบบนั้นครับผม บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ย โอ้โหคอนเทนต์แน่เลยเอา เอ็กซ์ เอ ดี วี มันไม่คุ้มหรอกแต่จริงๆอ่ะในชีวิตจริงเนี่ยผมไม่ได้เอาคันนั้นอ่ะไปขับไม่ไม่ได้ไปขับตลอดเพราะเมื่อก่อนอ่ะผมใช้แค่รถธรรมดาในการวิ่งขับแกร็บ แต่พอผมมีอาชีพที่ผมมั่นคงตอนนี้ผมตัวผมอ่ะเป็นหัวหน้าการตลาดของบริษัทหนึ่ง ผมก็พอมีจะรายได้ที่จะสามารถผ่อนรถที่มันที่เราฝันไว้อะครับอ่าเขาก็เลยคิดว่าผมสร้างคอนเทนต์สร้างกระแสหรือเปล่าอ่าแต่จริงๆเนี่ย ไอการสอนคุณพ่อแบบนั้นนะครับคือจริงๆอ่ะผมมีการเทสก่อนรอบสองรอบแล้วโดยที่ว่าไม่ไม่มีการอัดกล้องนะครับเพราะว่าในการสอนจริงๆอ่ะจะไม่มีใครมานั่งถ่ายให้อยู่แล้วแต่พอเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะเราอยากถ่ายทอดให้คนอื่นดูว่า คุณพ่อเราเนี่ยอายุหกสิบเขายังสู้ เขายังไม่ยอมแพ้เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายคนที่มันกำลังยอมแพ้อยู่
อืม
อ่าที่เขารู้สึกว่าเขากำลังล้มเหลวกับชีวิตอายุสามสิบตกงาน
ค่ะ
รู้สึกเบื่อรู้สึกเครียดอ่าเพราะว่าหลายคอมเมนต์ตอนเนี้ย เหมือนแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ให้ให้เขารู้สึกสู้ขึ้นมาว่า คุณพ่อยังไม่ยอมแพ้เลยนะอ่าประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อ่าที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมกับคุณพ่อนะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งเลยที่ผมทำคลิปขึ้นมาเนี่ย ผมอ่ะอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังล้มเหลวนะตอนนี้หรือเจอทางตันนะครับเพราะผมคิดว่าหนึ่งแคปชั่นที่ผมให้พ่อไปก็คือไม่สู้ก็แพ้ นาทีนี้ที่เรายังมีแรง เรายังมีทางออกครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆกับชีวิตครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ